สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม สองทิโมธีบทที่สอง ข้อยี่สิบสี่ถึงข้อยี่สิบหก พระคำได้กล่าวไว้ว่า ฝ่ายผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าต้องไม่เป็นคนที่ชอบการทะเลาะวิวาท แต่ต้องมีใจเมตตาทุกคน เป็นครูที่เหมาะสมและมีความอดทน ชี้แจงให้ฝ่ายตรงข้ามเข้าใจด้วยความสุภาพ ว่าพระเจ้าอาจจะทรงโปรดให้เขากลับใจ และมาถึงซึ่งความจริง และหลุดพ้นบ่วงของมารผู้ดักจับเอาไว้ให้ทำความประสงค์ของมัน เอเมนครับ การที่เราจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าต้องมีความอดทน ต้องมีผลพระวิญญาณทั้งเก้าประการ แล้วก็ต้องอาชี้แจงด้วยใจอ่อนสุภาพ แล้วก็ให้เขากลับใจมาเชื่อพระเจ้าโดยความเป็นความจริงตามพระวจนะคำของพระเจ้า แล้วก็ให้การที่หลุดพ้นบ่วงจากมาร เป็นการที่นำเขามามาพบพระเจ้า แล้วก็ให้เขาได้คืนดีกับพระเจ้า เป็นการที่ทำงานพันธกิจของพระเจ้าที่เกิดผลอันดี เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้แล้วว่า ข้าพระองค์เป็นคนบาป เป็นคนอ่อนแอ เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะทำเองได้ทุกอย่าง ถ้าขาดจากพระองค์แล้ว ข้าพระองค์คงไม่มีการทุกอย่างดำเนินชีวิตทุกอย่าง ข้าพระองค์ขอพึ่งพาพระเจ้า พึ่งพาฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้า พึ่งพาพระองค์ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ และพึ่งพาการควบคุมทุกอย่างที่มาจากพระเจ้า แล้วก็ขอพระโลหิตของพระองค์ทรงควบคุมชำระล้างปกคุมในชีวิตของข้าพระองค์ในการดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟังและเกิดผลอันดีทุกอย่าง จึงอธิษฐานฝากมอบแล้วก็อวยพระพรพี่น้องผู้รับใช้ทุกคนแล้วก็พี่น้องอ่าทุกคนญาติมิตรที่ยังไม่ได้กลับใจมาเชื่อพระเจ้า ขอให้เขาได้คืนดีกับพระเจ้า ขอให้ได้เขาได้พบพระเจ้าในเร็ววัน จึงอธิษฐานฝากมอบทุกคนไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ